นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ อาวาริยชาดก ชาดกว่าด้วยไม่ควรเปล่งวาจาที่ดีให้เกินแก่ควรการ ครั้งหนึ่งในพุทธกาลสมัย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระบรมศาสดาแห่งศาสนาพุทธ พระองค์ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถี สมัยนั้นพระพุทธศาสนาได้แผ่ขจรกระจายเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา จนมีชาวบ้านถวายตัวเป็นสาวก บวชเป็นพระภิกษุเป็นจำนวนมาก
เราไปถวายตัวเป็นศิษย์พระบรมศาสดากันดีกว่า ค้นหาความสุขมานานแล้ว แต่ไม่เจอสักที
เฮ้ข้าก็เห็นเอาแต่กินกับนอน ยังสุขไม่พออีกเหรอ
ข้าหมายถึงความสุขทางใจต่างหาก อุ้ย ข้าว่าเจ้านะอย่ามัวแต่พูดอยู่เลย รีบออกเดินทางไปพระเชตวันกันดีกว่า เดี๋ยวจะสายเอา
ในการนั้นยังมีพระภิกษุชาวชนบทรูปหนึ่ง เดินทางด้วยความตั้งใจว่าจะทำการอุปถากพระพุทธเจ้า เมื่อมาถึงท่าน้ำชายฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ก็ได้พบกับนายติตถวานิก ซึ่งเป็นคนแจวเรือข้ามฟาก นายติตถวานิกผู้นี้เขาเป็นคนโง่ไม่รู้อะไร ไม่รู้แม้แต่คุณของพระรัตนตรัยแห่งองค์พระศาสดาเป็นต้น ไม่รู้คุณของบุคคลอื่นๆด้วยเป็นคนดุร้ายหยาบคาย หุนหันพลันแล่น
อุบาสก อาตมาเนี่ยประสงค์จะข้ามไปฟากขโน้น ขอโยมช่วยพายเรือพาอาตมาไปเถิด
โอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนของข้าแล้ว ข้าคงพาท่านไปไม่ได้หรอก ขอให้ท่านรออยู่บนฝั่งก่อนก็แล้วกัน
ดูก่อนอุบาสก ท่านจะให้อาตมาอยู่ณที่แห่งใดเล่า ขอจงรับอาตมาไปส่งด้วยเถอะนะ
เอ๊ะ ท่านนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไร ก็มันเป็นเวลาพักผ่อนของข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะเนี่ยเอ้ยอยากไปก็รอก่อนสิ
ดูก่อนเถิดอุบาสกผู้เจริญอาตมานี้น่ะมีความประสงค์จะอุปัฏฐากพระบรมศาสดาในวันนี้ช่วยไปส่งอาตมาด้วยเถอะนะ
นั่นมันก็เรื่องของท่านข้าไม่สนหรอก
ท่านอุบาสกผู้เจริญหากท่านไม่ส่งอาตมาข้ามฟากไปไม่เช่นนั้นน่ะอาตมาคงไปรับการอุปถากพระบรมศาสดาไม่ทันแน่ๆได้โปรดเถอะนะท่าน
นายติตถวานิกเมื่อได้ยินคำของภิกษุร้องขอก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นในใจบันดาลความโกรธเข้าจึงคิดแกล้งหลอกภิกษุให้เสียเวลาโดยไม่เคารพยำเกรงต่อเพศสมณะของภิกษุเลยแม้แต่น้อย
ก็ได้ หุยในเมื่อท่านขอร้องข้าถึงขนาดนี้แล้วข้าจะจัดให้ เดี๋ยวจะหาว่าข้าแล้งน้ำใจมามาตามข้ามา เดี๋ยวข้าจะพาไปส่ง
อาตมาต้องขอขอบใจอุบาสกมากนะ
<laughs> อยากข้ามนักใช่ไหมเดี๋ยวก็ได้รู้ <laughs> นั่งดีๆละท่านเดี๋ยวตกน้ำตกท่าไปจะหาว่าข้าไม่เตือนไม่ได้นะ
เมื่อภิกษุผู้นั้นลงเรือแทนที่นายติตถวานิกจะพายเรือข้ามไปส่งแต่กลับพายเรือไปข้างล่างทันใดนั้นเองเขาก็แกล้งทำให้เรือส่ายทำเรือโคลงไปเคลงมาทำให้บาทและจีวรของภิกษุท่านนั้นเปียกน้ำไปถึงฝั่งโดยลำบาก
อุบาสกบาทและจีวรของอาตมาชุ่มไปด้วยน้ำหมดเลย
ก็เตือนแล้วว่านั่งให้ดีๆเป็นไงล่ะท่าน <laughs> อยากให้เรามาส่งดีนะดีสมน้ำหน้า
แต่ถึงอย่างไรน่ะก็ขอขอบใจที่ส่งเราจนถึงฝั่งนะท่านอาตมาจะรีบไปแล้วนะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกท่าน <laughs> ยังไงก็ไปไม่ทันหรอก
ต่อมาเมื่อภิกษุมาถึงยังพระเชตวันมหาวิหารก็ไม่ทันได้โอกาสอุปถากจากองค์พระศาสดาดังที่ตั้งใจไว้
มาไม่ทันอุปถากซะแล้วหรือเรา
เช้าวันรุ่งขึ้นภิกษุจึงเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อขออุปถากพระองค์ตรัสถามว่า เธอมาถึงเมื่อไหร่หรือ
เมื่อวานนี้พระเจ้าข้า
แล้วเหตุไฉนเล่าจึงมาที่อุปถากในวันนี้
ข้าแต่องค์พระศาสดาเดิมทีก็ตั้งใจจะรับการอุปถากตั้งแต่เมื่อวานพระเจ้าข้าแต่ว่า
เมื่อภิกษุกราบทูลเล่าเหตุการณ์แด่องค์พระศาสดาทรงทราบเมื่อทรงสดับเรื่องราวทั้งหมดแล้วพระพุทธองค์จึงตรัสแก่ภิกษุผู้นั้นว่า ดูก่อนภิกษุไม่ใช่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนนายติตถวานิกผู้นี้ก็ดุร้ายหยาบคายเหมือนกัน อันหนึ่งเขาไม่ได้ทำให้เธอลำบากแต่ในชาติปัจจุบันนี้แม้ในชาติก่อนก็ได้ทำให้บัณฑิตลำบากมาแล้วเหมือนกัน พระพุทธองค์จึงทรงนำเอาเรื่องอาวาริยชาดกมาสาธกให้ฟังดังนี้ ในอดีตกาล ณ นครพาราณสี ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่นั้น มีพระโพธิสัตว์ซึ่งกำเนิดในสกุลพราหมณ์บวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นเวลาช้านาน จึงคิดอยากจะเดินทางออกไปจาริกโปรดญาติโยมจึงเข้าไปภิกขาจารในเมืองพาราณสี
เดินทางมาตั้งไกลช่างเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เอ ที่นี่สงสัยจะเป็นเมืองพาราณสีแน่ๆเลย
พระฤาษีได้พร่ำสอนชาวเมืองจนเป็นที่เคารพอย่างยิ่ง
พระฤาษีผู้นี้นั่งบำเพ็ญเพียรอย่างสงบ ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก
ใช่ พวกเราเข้าไปกราบนมัสการท่านกันเถอะ
รุ่งขึ้นพระฤาษีจึงเข้าไปสู่พระนครเพื่อภิกษา พระเจ้าพรหมทัตเห็นท่านในกิริยาสำรวมก็บังเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสในทันทีจึงทรงนิมนต์พระฤาษีให้จำพรรษาในสวนหลวงเพื่อถวายทาน
ข้าแต่พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านไปจำพรรษาในอุทยานของเราเถิด
ขอให้จำเริญเถิดมหาบพิตร
พระราชาแห่งพาราณสีเสด็จไปฟังธรรมวันละครั้ง พระฤาษีมักจะให้โอวาทแด่พระองค์เป็นประจำว่า
มหาบพิตรผู้เจริญ พระองค์ทรงเป็นพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน พระราชานั้นมิควรมีอคติสี่อย่างด้วยกัน พระองค์ควรเป็นผู้ไม่ประมาท สมบูรณ์ด้วยขันติ มีเมตตากรุณา ครองราชย์โดยธรรม ที่สำคัญพระองค์อย่าทรงโกรธเป็นอันขาด ไม่ว่าจะในที่ใดๆ จะเป็นในบ้านในป่า หรือที่ลุ่มที่ดอนก็ตาม หากทำได้ พระองค์ก็จะทรงเป็นพระราชาอันเป็นที่รักของเราทวยราษฎร์ตลอดไป
สาธุ
พระราชาทรงเลื่อมใสยิ่ง พระองค์จึงถวายหมู่บ้านชั้นดีที่เก็บเงินส่วยภาษีได้ปีละ100,000 กหาปณะให้แด่พระฤาษีหนึ่งตำบล แต่ฤาษีก็หาได้รับไม่ เพราะถือเป็นกิเลส เวลาผ่านไป พระฤาษีออกภิกขาจารอยู่ในเมืองพาราณสี และจำพรรษาในอุทยานนานถึง12 ปี ต่อมาวันหนึ่ง พระฤาษีจึงคิดจะภิกขาจารออกเดินทางไปโปรดญาติโยมยังสถานที่อื่นบ้าง
นี่เราออกมาโปรดญาติโยมในเมืองพาราณสีนานถึง12 ปีแล้วเลยเนี่ย เห็นทีต้องเดินทางออกไปโปรดญาติโยมที่อื่นบ้างแล้วละ
เมื่อคิดได้ดังนั้น พระฤาษีออกเดินทางโดยไม่ได้เข้าเฝ้าทูลลาพระเจ้าพรหมทัตด้วยตนเอง เพียงฝากกับคนเฝ้าสวนหลวงไปกราบทูลให้ทรงทราบ
บัดนี้อาตมาจะออกเดินทางไปโปรดญาติโยมที่อื่น อาตมาขอฝากโยม กราบทูลลาพระราชาและฝากกราบทูลขอพระราชทานอภัยโทษที่มิได้กราบทูลด้วยตนเองนะโยมนะ
ได้ขอรับมิต้องเป็นห่วง ผมจะกราบทูลให้พระคุณเจ้าเอง ขอให้พระคุณเจ้าเดินทางโดยสวัสดิภาพเถอะขอรับ
ขอบใจท่านมากอาตมาไปแล้วนะ
ขณะเดียวกันณท่าเรือข้ามฟากริมฝั่งแม่น้ำคงคามีนายแจวเรือนายหนึ่งนามว่านายอาวาริปิตา นายแจวเรืออาวาริผู้นี้เป็นคนโง่เขลามีนิสัยดุร้ายชอบใช้กำลังนิสัยไม่ดีอีกอย่างหนึ่งของนายอาวารีปิตาก็คือมักไปส่งคนข้ามฟากแล้วค่อยคิดเงินค่าจ้างเอาตามใจชอบแต่ภายหลังเมื่อลูกค้าไม่ให้ก็มัก